สวัสดีครับชาวราศีพิจิกผู้มีเสน่ห์ดึงดูดและไม่ยอมแพ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ ช่องเราจะใช้การพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลักหากคุณยังไม่เคยผูกดวงแต่ทราบเวลาเกิดคุณสามารถเข้าไปผูกดวงตามคลิปในคำอธิบายของคลิปนี้ก่อนเพื่อทราบลัคนาจะทำให้แม่นยำกว่านะครับแต่หากไม่ต้องการผูกดวงหาลัคนาก็สามารถจะฟังต่อไปได้ตามราศีของอาทิตย์ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันครับในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เนี่ยต้องบอกได้ว่าเป็นเดือนที่มีพลังมากๆนะครับของชาวพิจิกทำไมต้องพูดแบบนั้นนั่นเป็นเพราะว่าดาวอังคารเลข3นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะก็คือเป็นตนุลักษณ์นะครับเขาเรียกว่าเป็นตนุลักษณ์เนี่ยได้โคจรมาทับลัคนาเป็นเกษตรนะครับคำว่าเป็นเกษตรแปลว่าดาวเจ้าเรือนครองเรือนครองบ้านของตัวเองดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนเจ้าบ้านของราศีพิจิก พออังคารมาอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยก็คือได้กลับบ้านนะครับเรียกว่าจะมีความแข็งแกร่งมั่นคงนะครับมีความยั่งยืนมากนะครับ ถือว่าเป็นสภาวะที่คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ ในช่วงเวลานี้คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความมุ่งมั่นและความมั่นใจนะครับแต่ในขณะเดียวกันเดือนนี้ก็เรียกว่าเป็นเดือนที่จะต้องเตือนกันหลายๆเรื่องเลยนะครับสุดขั้วนะครับเพราะว่าในขณะนี้นะครับเรื่องความสำเร็จก็จะดีแบบมหาศาลแต่เรื่องที่ต้องระวังก็เรียกว่า ต้องระวังกันมากๆเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะรหัสให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกกล่าวกันก่อนครับว่าการพยากรณ์ของช่องเรานั้นใช้การคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์ไทยแบบนิรายนะลาหิรีนะครับซึ่งเป็นการคำนวณตำแหน่งดวงดาวที่เที่ยงตรงแม่นยำตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับ ตรงตามตำแหน่งของการคำนวณขององค์การนาซาเลยครับทำให้การพยากรณ์ ได้มีการพยากรณ์บนพื้นฐานของการผูกตำแหน่งดวงชะตาที่แม่นยำนะครับ ดังนั้น หากท่านไปฟังช่องอื่นมานะครับตำแหน่งดาวและวันที่ดาวย้ายราศีอาจจะมีความแตกต่างกันนะโดยเฉพาะช่องที่เขาใช้การคำนวณแบบสุริยญาตนะครับซึ่งเป็นสมการแบบเก่าที่ไม่ตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้านะครับอันนี้ต้องบอกกันไปตรงไปตรงมานะครับว่า สมการนี้เนี่ยเขาใช้กันมาตั้งนานนะครับแต่ว่าทีเนี้ย มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันมีความคลาดเคลื่อนกับดาวจริงบนท้องฟ้านะครับดังนั้นแล้วเนี่ย การที่จะพยากรณ์ให้ถูกต้องสิ่งแรกที่จะต้องทำให้ถูกก่อนก็คือโหราศาสตร์เราเนี่ยเราใช้การพยากรณ์จากตำแหน่งดวงดาวเป็นหลักเพราะงั้นถ้าคำนวณดวงดาวยังไม่ตรงก็พยากรณ์ก็คงจะไปไกลนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงปฏิทินโหรลาหิรีในเดือนพฤศจิกายน 2568 กันครับ ในเดือนนี้มีดาวย้ายราศีทั้งหมด 5 ครั้งนะครับแต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันมีดาว2ดวงนะครับที่ย้ายราศีตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับดวงแรกย้ายเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมนะครับก็คือดาวพุธครับยกเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วเป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าดาวพุธโคจรไม่ปกตินะเขาเรียกว่าโคจรวิกลคตินะครับก็จะมีการมนนะครับหยุดนิ่งนะครับมีการพักถอยหลังนะครับแล้วก็พักถอยหลังข้ามราศีกลับไปราศีตุลด้วยนะฮะ ก็เรื่องของดาวพุธเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับเพราะว่า คุยรวมในตรงนี้แล้วมันงงนะครับผมทดลองแล้วฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็ขออนุญาตทำแยกไปต่างหากนะครับอีกดวงหนึ่งที่ย้ายนะครับย้ายเมื่อตอนเกือบจะสิ้นเดือนแล้ว27 ตุลาคมครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวตนุรักษ์ของชาวพิจิกนี่แหละเลข3นี่แหละนะครับได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอังคารเดิมนะครับอยู่ในราศีตุลเนี่ยเขาเป็นประนะครับไม่ดีเลยนะครับไม่มั่นคงแล้วก็ทำให้แบบคุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วอยู่ในวินาศด้วยนะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับแต่พออังคารยกเข้าทับลัคนาในราศีพิจิกนะครับเป็นเกษตรเนี่ยชีวิตคุณก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วอังคารจะอยู่นี่ยาวๆไปจนถึง7ธันวาคมถึงจะค่อยยกเข้าราศีธนูนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงตำแหน่งดาวที่ย้ายราศีในเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่2พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับดาวศุกร์ยกเข้าราศีตุลเป็นเกษตรโอ้โหก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้นเนี่ยคือดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในภพลาภะของคุณก็จริงแต่ว่าเป็นดาวที่เป็นมีกำลังเสียกำลังนะครับก็คือเป็นนิจนะครับศุกร์เป็นนิจอังคารเป็นประก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตมันเหนื่อยเนาะพออังคารเข้ามาเป็นเกษตรศุกร์ ยกตามมาวันที่2เนี่ยศุกร์มาเข้าราศีตุลเป็นเกษตรอีกดวงหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้อาทิตย์ฟื้นด้วยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ พอวันที่9พฤศจิกายนครับดาวเกตครับดาวพระเกตเลข9ครับดาวศุกร์เมื่อกี้เลข6นะครับดาวเกตเลข9เนี่ยก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษเอาช่างยกวันที่9เลยเนาะก็เป็นวันเลข9เหมือนกันนะครับส่วนวันที่16พฤศจิกายนนะครับอาทิตย์นะครับจากราศีตุลอาทิตย์เป็นนิจเนี่ยจะยกเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับพ้นจากความเป็นนิจนะครับ แล้วก็23พฤศจิกายนคราวนี้พุธถอยหลังครับถอยหลังจากพิจิกเข้าไปสู่ราศีตุลนะครับ แล้วก็วันที่26พฤศจิกายนครับดาวศุกร์นะครับจะยกเข้าสู่ราศีพิจิกมาทับลัคนาของคุณอีกดวงหนึ่งนะครับโอ้โหดาวชุมนุมกันในพิจิกมากๆเลยนะครับแต่ศุกร์อยู่ในพิจิกตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานที่เป็นประนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับในแต่ละด้านของความสำเร็จและความสิ่งที่ต้องระวังของชาวพิจิกนะครับ ผมขอเริ่มจากเรื่องของความสำเร็จโชคลาภและการเงินก่อนนะครับอันนี้ก็คือเราจะอ่านจากภพสุภะและภพกดุมภะนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดในรอบ12ปีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแปลว่าเจ้าเรือนการเงินนะครับและดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับแปลว่าโครงการใหม่ๆการลงทุนและความสุขบุตรหลานบริวารเนี่ยนะครับพฤหัสบดีเขาได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่18ตุลาที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ราศีกรกฎเนี่ยเป็นภพของคำว่าสุภะนะครับสุภะก็คือความสำเร็จนะครับความเจริญผู้ใหญ่การศึกษาต่างประเทศแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมหาอุจก็คือตำแหน่งของดาวที่มีกำลังสูงที่สุดนะครับถือว่าเป็นโอกาสเป็นความสำเร็จเป็นความเจริญเติบโตครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ยิ่งใหญ่ในเรื่องอะไรบ้างอันแรกก็คือในเรื่องของการเงินนะครับกระดุมพระยิ่งใหญ่ครับมหาอุจเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณเรียกว่าจะถูกยกระดับขึ้นอย่างมหาศาลนะครับมาจากความสำเร็จนะครับมาจากสุภะนะครับ อย่างที่2ก็คือโครงการใหม่ๆนะครับจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับหรือว่าจะหมายถึงเรื่องของการลงทุนการเริ่มโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งมีบุตรนะครับหรือว่าบุตรหลานบริวารนำโชคนำลาภมาให้นะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีความหมายถึงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เพราะว่าดาวพฤหัสเข้ามาในภพสุภะเนี่ยคุณก็จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เจ้านายนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์หัวหน้านะครับเขาก็จะผลักดันคุณเข้าสู่ความสำเร็จนะ ในภพสุภะนี่เองก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาและต่างประเทศด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยให้ความหมายว่าถ้าใครคิดจะเรียนต่อหรือว่าดีลงานติดต่องานกับต่างประเทศก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ บทสรุปก็คือว่ามันก็จะแบบความสำเร็จนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่และความสุขให้แก่คุณนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องชี้แจงกันไว้ตรงนี้นะครับว่าพฤหัสเข้ามาในรอบนี้เนี่ยเรียกว่ามาอยู่ไม่ถึง2เดือนนะครับมาแตะขอบราศีกรกฎเท่านั้นเองนะครับมาแตะภพสุภะของคุณเท่านั้นเองนะครับแล้วเขาก็จะเดินถอยหลังกลับไปในราศีมิถุนภพมรณะคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าบางคนบอกโอ้โหไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอาจารย์ในช่วง2เดือนนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเป็นการสะสมพลังนะครับเป็นการสะสมพลังถ้าใครที่มีดวงดาวหรือมีลัคนาที่อยู่ขอบราศีกรกฎเนี่ยก็อาจจะได้รับผลเลยในครั้งนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีดวงดาวอยู่ตรงนั้นนะครับ เช่น ตรงจุดรับของคุณจุดลัคนาอาจจะอยู่กลางๆหรือปลายๆราศีพิจิกเนี่ย พฤหัสยังตรีโกณมาไม่ถึงเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าสะสมนะฮะสะสมแต้มไปก่อน เสร็จแล้วพอถึงกลางปีหน้าพฤหัสเขาย้ายเดินเข้ามาในกรกฎอย่างเต็มที่คราวนี้แล้วครับก็เตรียมรับผลที่ดีได้จากการทำไว้นะครับ คำว่าดาวดีเนี่ยชีวิตมันจะดีได้คุณต้องลงมือทำนะครับถ้าเราแค่นั่งมองมันเฉยๆว่าเอ๊ะมันดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็คงจะเกิดขึ้นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าน่าเสียดายโอกาสนะแต่ถ้าใครที่ได้เริ่มทำอะไรที่ดีนะครับที่แบบส่งเสริมดวงชะตาส่งเสริมโชคลาภตัวเองไว้นะครับ เรียกว่าพอถึงเวลาพฤหัสให้คุณเนี่ยคุณก็จะได้รับผลจากการที่คุณเพาะปลูกไว้อย่างมหาศาลนะครับมันเปรียบเสมือนการที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับถึงเวลาที่มันเจริญเติบโตมันก็งอกงามเป็นต้นใหญ่โตแต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นดินเปล่าๆอาจจะมีต้นหญ้าขึ้นมาสักต้นหนึ่งให้ดีใจเท่านั้นเองนะครับโอเคครับเราไปถึงเรื่องของด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังกันนะครับเป็นจุดที่สำคัญและก็ค่อนข้างอันตรายในเดือนนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าดาวอังคาร3นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับเป็นตนุลักษณ์ของคุณเนี่ยเขามีความเป็นเกษตรมั่นคงมาทับลัคนาตรงนี้ถือว่าคุณแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกกันตรงไปตรงมาครับว่าดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวตนุลักษณ์ก็คือเป็นดาวประจำตัวของคุณเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับอริแปลว่าปัญหาแปลว่าสุขภาพแปลว่าโรคภัยแปลว่าศัตรูด้วยนะครับ ดังนั้นการที่ดาวตนุเป็นเกษตรแล้วก็ดาวอริเป็นเกษตรด้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณแข็งแกร่งแข็งแรงแน่นอนนะครับแต่ปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามามันก็วิ่งเข้ามาหาคุณอย่างแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับและตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าเกิดปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับหลังจากวันที่16ไปเนี่ยดาวอาทิตย์เลข1เนี่ยเขาจะย้ายนะครับอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการงานนะครับของคุณนะ แล้วก็ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเนี่ยนะครับก็มาทับอังคารอยู่นะครับ อาทิตย์มาทับอีกดวงหนึ่งเนี่ยนะครับกัมมะลาภะมาทับลัคนานะตรงนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่เรียกว่าดาวมาส่งผลถึงลัคนาคุณอย่างโอเยอะ โอเวอร์โหลดอะนะครับเยอะมากเกินไปนะฮะ ซึ่งความหมายของดาวที่มันน่ากลัวมันอยู่ที่อาทิตย์กับอังคารเนี่ยนะฮะอาทิตย์อังคารเนี่ยเขาถือว่าเป็นเลขคู่ที่แบบคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัด ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีมฤตยูเล็งรออยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภนะฮะ ตรงนี้ต้องเตือนกันหนักๆเลยนะครับว่าต้องระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนนะฮะอาจจะทำให้คุณทะเลาะกับคนอื่นรุนแรงเพราะว่าอังคารก็เป็นอริด้วยเนาะโดยเฉพาะเรื่องในที่ทำงานนะครับกัมมะ ต้องระวังอุบัติเหตุจากไฟนะครับของมีคมการเสียเลือดเสียเนื้อนะครับหรือการขับรถนะครับอังคารอาทิตย์เนี่ยมีหลายหลายเรื่องเลยที่ต้องระวังนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีคู่ดาวพุธอังคารนะอังคารพุธพุธเลข4อังคารเลข3เนี่ยนะครับเรียกว่าคู่วิวาทะนะครับคู่ปากเสียงคู่โต้เถียงกันนะครับคำพูดของคุณเนี่ยเรียกว่าจะเกิดความขัดแย้งแล้วก็สร้างศัตรูได้ง่ายนะช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าอะไรที่ดูแล้วอาจจะเกิดการขัดแย้งได้เนี่ยก็ไม่พูดซะดีกว่านะครับ ดาวพุธเนี่ยนอกจากว่ามันเป็นคู่ปากเสียงคู่โต้เถียงแล้วเนี่ย พุธมาจากภพ2ภพครับอันแรกก็คือภพลาภะอันที่2ก็คือภพมรณะนะครับมาทับตนุนะครับก็คือถือว่าเป็นช่วงที่เวลาที่คุณก็จะได้ลาภจากแดนไกลหรือการสูญเสียนะครับเป็นลาภที่เป็นลักษณะของเงินประกันเงินมรดกนะครับแต่ว่าอาจจะแบบ เรียกว่าทำให้ มาขัดแย้งมามีปัญหากับตัวเองอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับห้ามประมาทนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของการทะเลาะวิวาทขัดแย้งกับคนอื่นนะครับในช่วงเวลานี้ขอให้มีสติเยอะๆครับอุบัติเหตุหลีกเลี่ยงได้ครับถ้าเรามีสติ โอเคครับเราข้ามไปที่เรื่องของการงานครับการงานก็คือกัมมะนะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของคุณนะฮะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าการงานมันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขามาเป็นนิจอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นภพวินาศของคุณด้วยนะครับเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรดีเลยอาทิตย์อยู่วินาศอังคารตนุลักษ์ก็อยู่วินาศเป็นปลาอาทิตย์เป็นนิจศุกร์เป็นนิจนะครับโอ้ มันแย่มากๆใช่ไหมครับมันเหนื่อยมากๆเลยเนาะแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยพอดาวศุกร์ย้ายมาวันที่2ตุลาคมซึ่งย้ายมาแล้วนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะมาทับ ดาวอาทิตย์ที่รออยู่แล้วในราศีตุลนะครับ ความดีงามก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีตุลพอมาทับดาวอาทิตย์ปุ๊บ มันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่านิจจภังคะราชาโยคหรือปรากฏการณ์นิจฟื้นนะครับทำให้อาทิตย์เนี่ยฟื้นคืนจากความเป็นนิจเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เรียกว่าชุบชีวิตของอาทิตย์ให้ฟื้นคืนการงานจะแบบ โดดเด่นขึ้นมามากกว่าครึ่งเดือนที่แล้วอย่างชัดเจนมากๆนะครับแถมดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เนี่ยได้คู่สมพลกันกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับเรียกว่าการงานคุณจะฟื้นคืนชีพนะนิจฟื้นแบบ เงียบๆโดยใครครับดาวศุกร์เนี่ยมาจาก2ภพเนาะก็คือเรื่องของ ภพวินาศเองก็คือสิ่งที่แบบคุณคาดไม่ถึงแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนะถือเป็นการกู้วิกฤตนะครับที่แบบทำให้แบบเกิดชัยชนะแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ พอครึ่งเดือนหลังครับดาวอาทิตย์เลข1เนี่ยย้ายนะครับมาทับลัคนานะครับมาทับภพตนุในราศีพิจิกของคุณกุมกับดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นเกษตร การงานอาทิตย์ที่ฟื้นแล้วก็เรียกว่าจะพุ่งเข้าหาคุณอย่างร้อนแรงนะครับคุณจะกลับมามีอำนาจก็คือมีอาทิตย์ในที่ทำงานอีกครั้งแต่ก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยแล้วก็มีแรงกดดันเยอะนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราข้ามไปดูในเรื่องของด้านความรักนะครับเราก็จะดูภพปัตตนิแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวก็คือภพพันธุนะครับถือว่าความรักในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนลึกลับมากๆนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือความลับเบื้องหลังเนี่ยได้โคจรมาเป็นเกษตรมั่นคงอยู่ในภพวินาศถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับอย่างที่บอกไปในเรื่องการงานนะครับว่าเป็นเรื่องของพลังของคู่ครองที่แข็งแกร่งที่สุดในการที่จะสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะกู้วิกฤตการงานนิจฟื้นมาให้คุณนะครับ ส่วนในแง่ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะแปลได้ว่า คู่ครองของคุณหรือว่าหุ้นส่วนสัญญาของคุณเนี่ยกำลังสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังอย่างแข็งขันเลยนะครับ หรือจะแปลได้ว่าคู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลทำงานในที่ลับตาหรือไปต่างประเทศเป็นไปได้ครับ หรืออันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้อาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามีรักซ้อนซ่อนเร้นนะครับแล้วก็เป็นความมั่นคงด้วยนะก็คือปัตตนิวินาศเป็นเกษตรตรงนี้นะครับ เรียกว่าใครที่มีรักลับๆอยู่เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นั้นจะเหนียวแน่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรักลับของคุณหรือรักลับของคู่ของคุณเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนดาวมฤตยูเลข0ที่อยู่ในภพปัตตนิในราศีพฤษภเนี่ยถือว่าความสัมพันธ์ยังคงไม่แน่นอนแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับดังนั้นในเรื่องคู่เนี่ยค่อนข้างจะมีความลึกลับซับซ้อนเนาะ แต่สำหรับคนโสดเนี่ยถือว่าคุณมีเกณฑ์จะเจอคนรักนะครับเพราะว่าศุกร์เป็นเกษตรแต่เป็นรักที่อาจจะเข้ามาอย่างไม่เปิดเผยปิดบังนะครับอาจจะมาจากคนที่มาจากทางไกลก็คือภพวินาศหรือคนต่างชาติอีกอย่างที่น่ากลัวคืออาจจะเจอคนที่เขามีพันธะอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะแต่ว่าเข้ามาแบบ ลับๆไม่เปิดเผยไม่บอกคุณนะฮะหรือคุณเองนี่แหละอาจจะไม่อยากเปิดเผยบอกใครนะครับส่วนเรื่องครอบครัวครับดาวราหูพันธุเป็นเกษตรนะครับ หมายถึงว่าครอบครัวหรือบ้านเนี่ยมีความมั่นคงเป็นเกษตรแต่ราหูก็จะเรียกว่า สร้างความปั่นป่วนในบ้านอยู่พอสมควรนะอาจจะมีการรีโนเวทอาจจะมีการโยกย้ายหรือมีการซ่อมแซมบ้านเป็นไปได้นะครับคุณอาจจะอยากจะย้ายห้องย้ายบ้านย้ายที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ในการซ่อมแซมขยับขยายนะ แล้วก็มีดาวเสาร์นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมี2ตัวนะครับก็คือเลข7กับเลข8นะครับ เลข7ก็คือดาวเสาร์นะฮะอยู่ในภพปุตตะนะครับก็เรียกว่ายังคงถอยหลังอยู่ในภพปุตตะนะครับ ก็จะถอยไปจนถึงสิ้นเดือนนี้แหละนะครับพอเดือนหน้าแล้วเสาร์ก็จะเดินดีแล้วนะครับใครที่รออะไรอยู่นะครับที่เห็นว่าโอ้มันล่าช้าเหลือเกินต้นเดือนหน้านะครับดาวเสาร์เขาจะเดินกลับไปเป็นปกติแล้วนะเรียกว่าจะดีขึ้นในเรื่องของการรอคอยโครงการใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆหรือเก่าๆก็แล้วแต่นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเดือนนี้เนี่ยถือว่า คุณเป็นคนควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้เพราะว่าดาวอังคารตนุลักษณ์คุณมันเป็นเกษตรเข้มแข็งนะครับอยู่ในภพตนุเลยนะครับคุณก็จะแข็งแกร่งมากนะครับขอให้ใช้พลังนี้ในการโฟกัสความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าคุณมีพฤหัสมหาอุดอยู่ในภพสุภะนะ แล้วก็เร่งทำเร่งสร้างครับพอพฤหัสเดินเข้ามาดีๆเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้โอกาสนั้นแล้วก็กลายเป็นโชคลาภเลยนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินดีมากๆครับแล้วก็ขอให้ ดูแลคู่ครองให้ดีในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นนิจฟื้นแต่ในภพวินาศเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะต้องแบบดูแลหัวใจดูแลกันอย่างดีๆสักนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องห่างกันนะแต่ว่าก็คอยดูแลในความสัมพันธ์ให้ดีนะครับแล้วก็คู่ครองนี้แหละที่จะคอย support คอยช่วยเหลือคุณให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่แบบว่าเหนื่อยยากไปได้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามใจร้อนนะครับเพราะว่าอาทิตย์อังคารแล้วก็เล็งกับมฤตยูนะตรงนี้ร้ายจริงๆนะครับแล้วก็ห้ามปากไวด้วยนะครับห้ามประมาทเรื่องอุบัติเหตุนะครับถ้าใครไม่สบายใจหรือแบบ อยากจะผ่อนหนักให้เป็นเบาก็อาจจะไปบริจาคโลหิตหรือว่าไปทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยนะครับแก้เคล็ดดาวอังคารที่เป็นมรณะอริเนี่ยนะ คุณก็จะได้แก้เคล็ดเรื่องร้ายได้นะครับแล้วก็กลายเป็นเดือนที่คุณจะรับความสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างเต็มที่ครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากคำคมไว้ของขงจื้อครับกล่าวว่าผู้ที่พิชิตตนเองได้คือนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราโหรชัดๆโหราศาสตร์7ครับนอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ